3 กลยุทธ์ที่ช่วยให้มือใหม่อยู่รอดในตลาดได้จริง ถ้าคุณเพิ่งเริ่มเทรดแล้วพอร์ตติดลบหรือโดนลากอยู่บ่อยๆ ลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึง 3 เทคนิคที่ผมใช้ตั้งแต่ผมยังเป็นมือใหม่อยู่ ก็ก่อนอื่นเลยผมบอกก่อนว่าวันนี้ผมไม่ได้จะมาสอนสูตรลับอะไรเลยนะครับผม แต่จะพาคุณกลับไปสู่พื้นฐานที่ช่วยให้คุณรอดได้จริงนะครับผม ก่อนที่คุณจะไปคิดเรื่องกำไรแบบมืออาชีพ ก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า กลยุทธ์ที่1นะครับผมใช้ time frame ที่ใหญ่ มือใหม่มักจะเริ่มจาก time frame ที่เล็กนะครับผมเพราะว่ามันดูไว แต่ผมบอกเลยว่าไวเท่ากับเสียง่ายกว่า เพราะอะไร เพราะ time frame ที่เล็กมันยากต่อการวิเคราะห์ แล้วก็ผันผวนสูงนะครับผม โดย time frame ใหญ่ที่ผมพูดถึงก็อาจจะเป็นตั้งแต่ H1 นะครับผม H4 ไปจนถึง Day 1 ส่วน time frame เล็กที่มือใหม่หลายคนอาจจะอยากเล่นกัน เพราะว่ามันดูไว พวก M1 M5 ไปจนถึงช่วง M30 แล้ว time frame ใหญ่ช่วยอะไร ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่า time frame ใหญ่อย่างแรกเลยที่เราเห็นกันอยู่แล้ว คือมันจะช่วยให้เราเห็นเทรนที่ชัดกว่า time frame ที่เล็กนะครับผม แล้วก็มี noise ที่น้อยกว่า อย่างที่บอกไปแล้วว่าความผันผวนในกราฟเล็กมันค่อนข้างสูง รวมไปถึง noise ด้วย อย่างที่ 3 คือมันช่วยให้คุณมีเวลาคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับกราฟได้นานขึ้นนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายคือสัญญาณหลอกน้อยลง ก็คุณอาจจะลองเริ่มจากการดูใน time frame day 1 เสร็จแล้วคุณก็หาแนวโน้มของกราฟ เสร็จแล้วก็เข้าไปบนไม้ของ H4 ก็ได้นะครับผม แต่บอกก่อนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้ก็อยู่กับจริตส่วนตัวของคนนั้นๆด้วย มีมือใหม่หลายคนนะครับผมที่เข้ามาในตลาดแล้วสามารถประสบความสำเร็จใน time frame ที่เล็กได้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ผมไม่ขอบังคับหรือการันตีว่ามันจะดีกว่านะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับจริตคนจริง ๆ แต่ว่าถ้าแนะนำแบบทั่วๆไปและแบบ safe ๆผมแนะนำเป็น time frame ที่ใหญ่ก่อนนะครับผม แล้วเมื่อคุณพร้อมแล้วคุณก็ขยับไป time frame ที่เล็กได้ กลยุทธ์ที่ 2 นะครับผม เทรดเฉพาะโซนสำคัญ Key Levels Supply Demand นะครับผม มือใหม่หลายคนนะครับผมมักเทรดด้วยความคิดหรือความรู้สึกที่ว่ามันน่าจะไปทางนั้นๆ แต่ว่าคนที่อยู่รอดจริงๆ จะต้องเทรดด้วยความคิดที่ว่าความรู้สึกที่ว่ามันควรจะไปทางนั้นเท่านั้นนะครับผม แล้วโซนสำคัญที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร อย่างแรกเลยนะครับผม แนวรับแนวต้านที่กราฟมีปฏิกิริยาแรงๆ ก็คือ supply zone หรือ demand zone ในช่วงของ time frame ที่ใหญ่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม 2 โซนที่ราคาเคยกลับตัวและ 3 จุด breakout rejection เด่นๆ ก็อย่างตรงนี้นะครับผมในรูปจุดที่มัน breakout ออกมาหรือเป็น rejection เด่นๆ ก็ได้นะครับผม ซึ่งในแนวรับแนวต้านของกราฟที่ใหญ่ใน time frame ที่ใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม คุณแค่ตีแนวรับแนวต้านแล้วก็รอให้กราฟมาชน โดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อกราฟมาแตะ supply zone หรือ demand zone จะมีการกลับตัวนะครับผม ซึ่งใน time frame ที่ใหญ่จะมีปฏิกิริยาที่ค่อนข้างแรง แต่ถ้าราคาไม่มาแตะก็ไม่ต้องเทรดแค่นั้นเองนะครับผม คอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยคือ no zone no trade นะครับ สิ่งนี้จะช่วยให้เราเทรดไม่มั่วและลดการ over trade ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผม กลยุทธ์ที่ 3 นะครับผม เสี่ยงไม่เกิน 1-2%ต่อ 1 ไม้ นี่คือกุญแจสำคัญเลยนะครับผมที่คนส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วแต่ไม่ทำ แล้วทำไมผมถึงแนะนำน้อยมากแค่ไม่เกิน 1-2% อย่างแรกเลยคือเพราะว่ามือใหม่มักจะใจไม่นิ่ง การที่มีความเสี่ยงที่สูง มักจะทำให้มือใหม่หลายคนใจไม่นิ่ง ซึ่งจะนำพาไปสู่ความผิดพลาดได้ง่ายกว่าปกตินะครับผม จนสุดท้ายก็ไปถึงการขาดทุนหนักนั่นเอง และเมื่อมันเป็น 1-2%นะผมเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก เพราะฉะนั้นต่อให้คุณแพ้ติดกัน 5 ครั้ง 10 ครั้ง คุณก็ยังไม่แพ้ นอกจากนี้ยังมีโอกาสให้คุณเรียนรู้และปรับตัวได้เยอะนะครับผม และอย่างสุดท้ายคืออย่างที่ผมย้ำอยู่เสมอเลย สิ่งนี้จะช่วยให้คุณรักษาทุนให้อยู่นานได้พอที่คุณจะเติบโตและทำกำไร และเมื่อคุณใจนิ่งนะครับผม คุณกล้าทำตามแผน คุณจะเติบโตอย่างรวดเร็ว มันจะส่งผลให้คุณกล้าคิด กล้าทำกล้าวางแผนในการเทรดมากขึ้น ก็สรุปท้ายคลิปแล้วนะครับผม เทรดให้รอดเท่ากับเทรดแบบมีระบบ มือใหม่หลายคนนะครับผมมักสนใจแต่จุดเข้า แต่จริงๆ แล้วจุดที่สำคัญกว่าจุดเข้าก็คือ การที่คุณจะอยู่ในตลาดได้นาน ก็คุณลองเอา 3 กลยุทธ์ที่ผมพูดในคลิปนี้ไปลองใช้ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหรือลองกับพอร์ตจริงของคุณก็ได้ คุณอาจจะลองในพอร์ตเล็กของคุณก่อน หรือว่าจะลองในพอร์ต demo ของคุณก็ได้นะครับผม สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าคุณจะเข้าใจว่าการที่ผมบอกว่าอยู่รอดได้เท่ากับมีโอกาสรวยมีอยู่จริง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตาม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม